ครับก็ขอใช้โอกาสนี้นะครับในการ กล่าวขอบคุณนะครับผ่านสื่อทางโซเชียลนะครับเป็นรูปแบบของวิดีโอคือ เอ่อระหว่างหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นของภัทรฟาร์มกับของสถาบันคชบาลแห่งชาติหรือว่า ในส่วนของสมาคมสหพันธ์ช้างไทยอ่ะโดยการขอบคุณแล้วเราก็ขอบคุณอย่างเป็นทางการหรือขอบคุณในลักษณะตัวบุคคลอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ที่ตั้งใจจะอัดวิดีโอเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้การกล่าวขอบคุณเนี่ยเป็นที่ ได้เห็นแล้วก็รับรู้ในทางสาธารณะว่า แต่ละหน่วยงานแต่ละองค์กรที่ทำงานหนักเพื่อช่วยช้างในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีลักษณะของการติดต่อสื่อสารกันตลอดเวลาแล้วก็ร่วมกันทำงานนะครับในหลายวิธีนะครับโยงไปเมื่อ สามวันที่ผ่านมาที่เรามีการสัมมนาย่อยข้างคอกช้างนะครับเป็นการสัมมนาโดยการเชิญผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าควานช้างนะครับเช่นอาจารย์บุญยังนะครับแล้วก็อาจารย์หมอปรีชาพวงคำนะครับรวมถึง พี่ชำนาญนะครับที่เป็นเจ้าของปางช้างแม่ริมนะครับเรามารวมตัวกันนะครับโดยกลุ่มคนเฒ่าเล่าเรื่องช้างเนี่ย มีความคิดที่จะ รวบรวมองค์ความรู้ต่างๆสำหรับคนที่เคยเลี้ยงช้างแล้วก็เลี้ยงลูกช้างกำพร้ารอดได้นะครับโดยที่ไม่มี ความช่วยเหลืออะไรมากนะครับเป็นการเลี้ยงแบบ อยู่ภายใต้ข้อจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งในข้อที่เราคุยกันแล้วก็ตกผลึกก็คือการที่จะต้องเร่งนะครับในการฟื้นฟูสุขภาพแม่แล้วก็ทำให้แม่ช้างเนี่ยมีร่างกายที่สมบูรณ์ที่สุดเลือดลมดีแล้วก็สามารถผลิตนมได้ได้เยอะนะครับ ข้อหนึ่งที่เรา ตกผลึกแล้วก็เห็นร่วมกันว่าเราควรจะบำรุงแม่ช้างนะครับก็อ่ะ ก็คือการใช้สมุนไพรนะครับซึ่งตอนนี้เราได้รับแพ็กเกจนะครับเพิ่งมาส่งนะครับเป็นสมุนไพรที่เราเรียกว่า ปางละเวชภัณฑ์นะครับทางเราคนเลี้ยงช้างชอบเรียกว่าหม่องปางละนะครับก็เป็นลักษณะของ ยาสมุนไพรที่ เป็นองค์ความรู้นะครับมีการผลิตมีการ formulate แล้วก็อบรวมถึงแพ็คอย่างดีนะครับส่งมาจากอำเภองาวนะครับปางละซึ่งเป็นหน่วยงานย่อยของสถาบันคชบาลแห่งชาตินะครับก็มีวิธีใช้แล้วก็มีสรรพคุณบอกไว้ตรงนี้นะครับแอบรู้มาว่านอกจากบำรุงช้างดีแล้วอะ บำรุงคนก็ดีเอาดองเหล้า นะครับ แต่ไม่เป็นไรเราต้องให้ช้างก่อนเอ่อ ก็ได้รับมาแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆนะครับที่อยู่ที่ศูนย์บริบาลช้างปางละอำเภองาวจังหวัดลำปางซึ่งเป็นหน่วยงานย่อยของสถาบันคชบาลแห่งชาตินะครับเป็น ปางละเวชภัณฑ์ที่ส่งมาให้เราใช้ในการบำรุงแม่ช้างนะครับแล้วก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะเอามา เอ่อบดให้เป็นผงนะครับแล้วก็ผสมกับกล้วยผสมกับผลไม้ต่างๆแล้วก็เป็นอาหารเสริมสำหรับลูกช้างในอาจจะไม่ใช่วันนี้น่าจะเป็นอีกสักเดือนสองเดือนข้างหน้าก็คงจะได้ใช้ทั้งลูกช้างแม่ช้างนะครับก็เอ่อ อย่างน้อยก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่าเวลาเราช่วยเหลือลูกช้างอย่างกันยาในเคสนี้ก็มีหลายหน่วยงานมีหลายองค์กรมีการรวบรวมความรู้ไม่ว่าจะเป็นสัตวแพทย์องค์ความรู้สมัยใหม่ยาที่ทันสมัยที่สุดอุปกรณ์ที่ดีที่สุด รวมถึงเรื่ององค์ความรู้ที่เป็นองค์ความรู้ของเอ่อคนเฒ่าคนแก่หรือว่าควานช้างรุ่นแรกๆที่เขาเลี้ยงช้างเอ่อแล้วก็รอดแล้วก็สำเร็จมาแล้วนะครับเราผสมทุกอย่างและแม้กระทั่งนะครับความเชื่อในเรื่องของเอ่อการทำพิธีหรือว่าการปัดภัยหรือว่าการทำพิธีให้แม่ช้างกับลูกช้างเนี่ยมีสายสัมพันธ์ที่ดีอันนั้นเดี๋ยวขอเล่าในโอกาสถัดไปนะครับแต่ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเอ่อ สมุนไพรช้างนะครับหม่องปังละหรือว่าปังละเวชภัณฑ์นะครับก็ขอขอบคุณไปทางสถาบันคชพันธ์แห่งชาตินะครับขอบคุณครับ ชอบชอบ